สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็ได้มาพบกับจอพาดูอีกแล้ววันนี้ ชาวบ้านจะพาผมไปเที่ยวป่านะครับผมไม่รู้ว่าไปไหนนะครับผม ไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อน
哦，那大不了那里要。
โอเคจะลงไปข้างล่างเลยนะครับ
那我叫哈都有
ไปในป่าลึกนะครับป่าใหญ่นะครับผมถ้างั้นท่านผู้ชม ตามผมไปดูกันเลยครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ลงมาในป่าแล้วนะครับผม ท่านผู้ชมได้ยินเสียงไหมครับเสียงอะไรครับ
发现那么。
เสียงชะนีนะครับผม เราลงไปยิ่งลึกเรา
啊，他不会给拿的，
เราก็ ได้ยินเสียงอะไรแบบ
他给拿的呢。
เสียงสัตว์ป่าเยอะๆนะฮะ ยิ่งลึกเท่าไหร่เราก็ จะได้ยินเสียง สัตว์ป่าเยอะขึ้นเท่านั้นนะครับผม บรรยากาศสวยงามมากท่านผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆเหนื่อยจริงๆครับผู้ชม มา ตามผมมาเลย เดี๋ยวท่านผู้ชม ขอ ขอดื่มนะขอดื่มน้ำก่อนนะท่านผู้ชม เพราะว่า เหนื่อยมากท่านผู้ชมหิวน้ำ โอ้ท่านผู้ชมมีน้ำตกด้วยนะครับ
那过去他我不理啊。
แต่เราอยู่อะ โอ้ ไปต่อนะผู้ชมครับไปต่อ วันนี้ชาวบ้านพาผมไปไหนไม่รู้นะครับผมแต่ที่รู้คือเข้าป่านะครับผม บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับ โอเคท่านผู้ชมตามผมมาเลยครับ
这这个吧了，啊，这他木弄了，嗯，啊，是吧？要不没得对呢。这个吧，你在我自己，哎，不也是我也不会，啊，对对。
เราถึงแล้วนะ ชาวบ้านชี้ให้เราต้นนี้นะครับผมไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่ามีอะไรนะฮะทำไมเขาต้องชี้นะฮะไปดูกัน ต้นไหนต้นนี้เหรอ ต้นไหน
嗯，
เออต้นไหน
那个他都说我不能。
อ๋อท่านผู้ชมอยู่ข้างบนนะฮะไม่ใช่ต้นไม้ต้นนี้นะ ไม่ใช่ฮะอยู่ข้างบนนู้นนะฮะ
他不比那个。
อันตรายนะท่านผู้ชมเราเข้าป่าลึกเนี่ยถ้าเราไม่ใส่เสื้อ เสื้อแขนยาวนี่อันตรายนะครับผมเพราะว่ามีใบไม้ที่มีพิษนี่หลายหลายชนิดนะฮะแต่วันนี้ แต่วันนี้ผมลืมมานะครับผม แต่ผมก็รู้อยู่นะครับว่า อ่าต้นไหนที่มีพิษนะฮะ ผมก็พอจะรู้อยู่แต่ก็ รู้ไม่ไม่หมดนะฮะ
啊，可以带回去别的，该了吧？
โอเคนะผู้ชม นี่นะครับผมต้นนี้นะครับ ไม่รู้ว่าข้างในมันมีอะไรนะครับหรือว่ามีงูหรือว่ามีอะไรนะฮะ เรา ตามไปดูเลยถ้าไม่ดูนี่ท่านผู้ชมจะไม่รู้นะครับว่า
我到我不能的，
ในต้นไม้มีอะไรนะฮะ
到了这地方，个人在我个哪里呢？是吧？哦，
เหนื่อยจริงๆครับผู้ชม
我当你，你电话去，
เดี๋ยวดูบ้านดูบ้านเราเตะพี่บัว
这样的打地啊，
เนาะ
累的。
ไปที่เราอุกอะ ข้างในมีอะไรผมก็ไม่รู้นะท่านผู้ชม
我他把头把头找，把头，哎，找那个么样了？你把这带黑的你，
ทุกทุกคนลูกนี่
买的这个在那个了，慢慢的弄过去了，慢慢弄过去，把我才。
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในมีอะไรนะครับผมผมขอส่องดูก่อนนะฮะ
这个呀，这几那不？
ท่านผู้ชมมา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 ดูกันนะครับข้างในมีอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันโอ้โหเยอะแยะเลยฮะ
这没得多，这个这个不来，啊，一个人，哦，
ดูนะฮะ ดูนะ
เนี่ยมาตาดูเลยที่ข้าดูฉีบ้าน
เห็นไหม เดี๋ยวนะแป๊บนึง
เนาะ
อืมอยู่นู่นนะท่านผู้ชมครับ
ว่าดูเลยนะ
อยู่ลึกมาก
ดูเลย
ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะครับผมต้องติดตามนะฮะ ต้องรอดูนะฮะ ต้องรอดูก่อนนะฮะให้ให้ไอตัวที่อยู่ข้างบนร่วงลงมานะครับผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับผม
ตะกู ตีเราหรอ ก็ที่จะเป็นเนี่ย เนี่ยมันจะล่าน่ะดูเนาะ 我我家那里。嗯，他们一般老些年了。
เดซิละอัวโด
มาสิลาวะคือ มาที่เราเลยมาไม่อ้วกว่า น่ะสิที่ยกรอดูฉีดูฉีเนี่ย เนาะ ดูแล้วเป็นบอกว่า 我打开吧呀。 ที่ยังว่าเนี่ยดูดูดู มันปีเราเนี่ยล้อไปเนี่ยเนาะ 我是บอก เดี๋ยวทำนี่แบบละ
นี่นะท่านผู้ชม นี่ เราจะ เราจะเผานะฮะเราจะเผาให้มันควันมันขึ้นไปข้างบนไอ้ตัวที่อยู่ข้างบนนี่น่าจะ ร่วงลงมานะฮะ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้คือเราจะเริ่มการเผานะฮะ มาดูกันว่า ตัวอะไรนะที่อยู่ข้างใน อยากจะรู้เหมือนกัน ขึ้นแล้ว
แบบนั้นแต่ละ
ขึ้นแล้วฮะขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขอได้ดู
มาเข้าไป
อะคือเรือบางก็มาเก็บ
ไอ้ตัวเกลือไอ้กะลีเตียนะคือ 这样，啊这个，ด้วยกี่ทอดสีนี่นะฮะ เฮ้ยเราคือวิ่งถึงตัวนี่
โอ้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 ท่านผู้ชม ตัวอะไรครับ
เฮ้ยอะไรคือ
นี่ มาแล้วตัวหนึ่ง นะได้แล้วครับตัวหนึ่งอ่ะทิ้งลงไป
เก็บไว้
อ่าชอบสิ่งนี้นะครับไม่หรอ
อืม
มาทบพล
โอ้ดู
โอ้ย
ปีบอกกี่รอ มีปะ คือว่าขนาด
อ่ะโล
เฮ้ยโอ้
คือมาเอาไว้ทอดเปลือยดอกผูก คืออะไรนะ บ้าทบตัวเดี๋ยวเยอะเลยนี่ 我做咱那个啊，ทอดทิ้งอยู่
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้คือเราจะแก้ไขปัญหานะครับผมปัญหาตอนนี้คือไฟขึ้นไปไม่ถึงนะครับผม ก็เลยต้องใช้ตัวเองเนี่ยปีนขึ้นไปนะปีนขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปเจาะรูข้างบนนะครับเพื่อให้ไฟ เอ่อขึ้นไปได้เพื่อเพื่อให้แบบมีลมนะฮะมีลมขึ้นไปได้นะฮะ
来这种，你咱们这种，嗯，คุยละมันไม่ได้ยินเนี่ยคือ 嗯，好吧，
กว้างมัน他就了，没跑那到底没有。
ต้องปีนขึ้นไปนู่นนะท่านผู้ชม ไกลมากๆโอเค เจาะเจาะ
สองหมู่
โอ้โหมีดนี่คมมากท่านผู้ชม ถ้าไม่คมนี่ไม่ได้เลยนะท่านผู้ชม
这个靠不里，
เรื่อยๆ
这个努爸爸呢？เขาถามว่าบาราจีอ่ะ
โอ้โหยากมากท่านผู้ชม ต้องปีนขึ้นไปข้างบนนู่นเลยนะท่านผู้ชม
啊，不是你好呢，
我我我那货พี่
我这样，我老是别，也不是特别那的，来啊，啊拉，把把那那呢？不，呀那那把那光那那，把呀我把我，
哎，牛坏了哦，
那个老人没吧？
土出来的哇哦！
完全没完了娘那个。
ตอนนี้คือมีปัญหาอีกแล้วครับผมต้นไม้มันใหญ่เกินไปนะครับผม
啊，一个来来我的，不要花多给了，
เราจะ
你个老一些了，
ไปหาไม้ไผ่นะฮะ
我那不花多的，
ทำมาทำเป็นบันไดนะฮะ
我我把后面再看这个人。
这个人那样带。
那是讲位啊？
哎，这个对吧？乐死你！我给打这个招呢。
你看เนี่ย
没有可以老买的。
โผล่นะบ่
โอเคตอนนี้คือเราจัก
我做到去解决。
โอเค โอเค โอ้
โอ้โห อาลาที่ชาวไอ้
เฮ้ยเลย
โคตรไร
ขอถือข้อคือ
ดูดิ
这里嘛，
ที่แค่ที่ยา
咱们这这个咱那个，
ยอ
嗯，
เฮ้ยเฮ้ย
哦，错错呀喂，
โอเคท่านผู้ชม
来，
โอ้
来来，
ถ้าคนเดียวนี่ไม่ได้นะฮะท่านผู้ชมครับ
我了哎，再给
ใหญ่
来，去那些，嗯，那些，都买给你，
คนเดียวนี่ไม่ได้นะฮะ
提高那些，
มันหนักมากท่านผู้ชม
妈，
โอ้
个来里在那块，那个，
รีบกลับมา
那个，
เราได้รอพี่
嗯，没有。
โอเคตอนนี้ก็ขึ้นไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โอ้
早上把黑吐了去，黑吐下了，我这都黑吐。我我那来的，啊，我那边了，那阿货，我看个人去屁股，哎，这靠几个的的，
แล้วสู้มันเท่า
那是啥？那个。这其他的单位这关那咋办嘛？出去。哪里卡的？
นี่ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราจะเผาแล้วนะครับผม ลงมาแล้วนะครับผม
我打的没，我打的没。
นี่เนาะ
嗯。
ให้เรามีได้เนาะ
โอเคเลย
แล้วเขาผ่านเรื่อยไปอย่างนี้ปะ
老弟啊。
อืมเยอะเลย
ไปถูเล่นโลกอะ มามาเนาะมาซาดันนี่หรอ เออนี่
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้คือ คืออ่าตัวอันนี้มันร่วงลงมาแล้วนะครับผม โอ้โหเยอะเลยครับท่านผู้ชมมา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  ดูครับผม นี่ โอ้โหร่วงลงมาเยอะเลยฮะนี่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 
เว้ย
โอ้โห อะไรจะเยอะขนาดนี้เนี่ยท่านผู้ชม ดูครับ มันจะเต็มกระสอบหรือเปล่าน่าจะเต็มนะท่านผู้ชม
นี่มาใหญ่ใจที่นี่ที่ท่านท่านท่าน ที่ที่คุณ
เว้ยเลยบิน
เยอะมากท่านผู้ชมครับ
为了把亏了这骗一的呢，把我亏了骗一的。
โอ้ เราลงไปดูข้างล่างกันนะฮะท่านผู้ชมครับ ดูข้างล่างกัน
พี่เหรอ พี่เหรอพี่เหรอ
โอ้โหท่านผู้ชม เยอะมาก
不是啥
哎，别说，哎，啊啊，那也得吧。
老的老的，
喂，
โอ้โห
我不的了。
你为啥呢？喂，把奶奶奶。
เยอะจริงๆท่านผู้ชม ดูครับ เฮ้ยอัพโลพี่ชูดะ
มาที่มาที่
มาที่มาที่มาที่
喂，มีเวลามีเวลา喂，啊，给了你反正呢，
เพราะ
快点快点来快点来，
และ
啊，把给过来。
เออเนี่ยเนี่ยอ้ว
喂，哇，出了呀，มีเลย
老
我还来做啥嘞？
老的啊，你老的啊，
老的老的，
老苦了老带的。
你老来来老的啊，啊，ถือสิบเลยปีนี้เขาเนี่ยนู่นนี่ปะ ถือถือนี่
โอ้ นี่ดอดู ได้เยอะมากท่านผู้ชม
โอ้ยหาดูได้ป่ะป่ะพี่
เว้ยไปละดิเด้อ
เดี๋ยวว่าคุณเลยนะคนที่รู้เฮีย
อ๋อ
ป่ะโอ้ยโอ้ยดีโอ้ยดี
เว้ยโอเล่ไปไหน
我但不敢动手了。
อีอีอี
喂，
รอ
我我必须一个人来下了，
และ
มาที่มาที่มาที่
และ เออเด้อ
我对啊，我对啊。
มาที่มาที่
เดี๋ยวจะเละ
เดี๋ยวมาพี่เดี๋ยวพี่มาเลยเนาะ นี่ นี่ 我怎么还不老厉害？
ผู้ชมครับผมดูครับ อันนี้คือ อันนี้คือได้ส่วนหนึ่งครับส่วนอันนี้เราจะไป อ่าเราจะไปเก็บที่บ้านนะฮะ นี่ ได้เยอะ รอบนี้นี่เยอะกว่าเดิมนะฮะเยอะมากครับผม เยอะสุดๆเลยฮะ จะให้ท่านผู้ชมดูชัดๆเลยนะฮะ นี่นะฮะให้ดูตรงนี้ให้ดูตรงนี้
他这这
ให้ดูตัวนี้
啊？
ดูชัดๆเลยฮะท่านผู้ชมฮะ
我们做个我做个话，我多久嘛？
ท่านผู้ชมเคยเห็นไหมฮะ ไม่มีปีกนะฮะ
快点回去一点。
นี่ มันขนขนยาวๆเหมือนจิ้งหรีดด้วยนะฮะ อืม นี่ก็ได้เยอะนะฮะ นี่ครับผมได้เกือบเต็มกระสอบครับ
嗯，我。
ถ้าถ้ารวมกับวันนี้นี่เต็มกระสอบแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ
我个人不对了，
โอ้ดูกระเป๋า
对，都是那包，这样没买了那哪里？嗯，哎呦，嗯，别去找。啊，这路一キロ三キロ哎，嗯，我过来的，我的的，哎。
อืม โอเค โอเคท่านผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องจอพาดูด้วยนะครับผม
也对。
โอเคท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เก็บของแล้วก็แยกย้ายกลับบ้านนะครับผมไปดูที่บ้านกันนะครับผมว่าเราจะได้กี่กิโลนะครับผมตัวนี้นะครับผม ถ้าท่านผู้ชมอยากจะชิมนะครับผม มาที่นี่เลยครับผมต้องมาช่วงนี้นะครับผมเดือนนี้เดือนอะไรนะ กันยาเดือนกันยานะครับผมต้องมาเดือนนี้นะครับผม
对，那
เดือนนี้เท่านั้นนะครับถ้าไม่มาคือ
个
อดครับผม ง่ายๆคืออดนะฮะ โอเคใส่ของ
这里面快快把了。
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับผมมาดูตัวไอ้นี่กันครับผม ตัว เยอะมากเต็มกระมังๆนะครับผมท่านผู้ชมครับอันนี้คือแบ่งให้ ญาติพี่น้องบางบางหมู่บ้านแล้วนะครับบางหลังคาเรือนแล้วนะครับ แต่ว่าแบ่งยังไม่หมดนะครับผมนี่นะฮะ ตัวอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับที่บ้านผมเขาเรียกว่าด้วยซื้อนะครับผม อันนี้ไม่มีปีกนะครับผม โอเคท่านผู้ชมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องจอพาดูด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย
那个我叫人过来，我这个，嗯。